อึ๊บได้ครับโอ้ ผมยาวมากเลยอะตอนนี้ผมได้จะยาวทั้งประเทศแล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้กำเนิดช่างตัดผมนะครับมือใหม่เยอะมากเนาะอ้าววันนี้คุยเรื่องอะไรอะ
ส่งการบ้านวันนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปช่วงที่ทุกคนคิดถึง นั่นก็คือก่อนโรคโควิด -19 จะระบาดนั่นเอง
เมื่อก่อนมีโควิดเราอยากจะบอกอะไรตัวเองถูกไหมมีเวลาสักชั่วโมงไหมฮะ อยากคุยกับตัวเองเยอะเลยอะบิตคอยก็ดีเลย อ๋อนี่คือเรากำลังจะกลับไปคุยกับตัวเองเอ้ยน่าสนใจน่าสนใจ
โดยเราจะลองไปสัมภาษณ์น้องๆใน Good Day เนี่ยนะครับ ว่าแต่ละคนถ้าหากมีพลังวิเศษย้อนเวลากลับไปบอกตัวเองได้หนึ่งเรื่อง ในช่วงก่อนโควิด -19 ระบาดเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับตัวเอง
ทำใบขับขี่มาทำไมไม่ฝึกขับรถให้เป็น
เอาพา มีใบขับขี่แล้วทำไมไม่ยอมขับรถ
พาไม่ได้ขับรถหรอ
พอสอบเสร็จปุ๊บก็คือเหมือนคืนวิชาไปเลยอะไม่ได้ขับไม่ได้ใช้เนื่องจากแบบ ที่ออฟฟิศอะเดินทางไปได้ง่ายอะไรเงี้ยแล้วก็มีใต้ดินแบบมาหน้าบ้านแล้วแบบถ้ากลับไปแก้ได้ก็คงอยากจะแก้เรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วก็บอกตัวเองว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะเกิดโควิดนะเว้ยมึงขับรถให้เป็นจะได้ safe safe อะไรเงี้ย
ฟันล้มอะไปจัดฟันใหม่
ฟันล้มก็รีบไปหาหมอสิครับ
ไปหาหมอเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีข้ออ้าง เพราะตอนนี้ ล้มระเนระนาดดู
เดี๋ยวฟันเหมือนพี่เลยอ่ะ
เนี่ย
ควรจะไปฉีดโบท็อกซ์
เสริมความงามแบบเอาให้หน้าตึงๆแบบตึงเผื่อหย่อนไปเลย
ลิฟต์หน้าให้หมดเลยนะคะ แล้วก็แฟตแก้มแล้วก็เหนียงก่อนที่คลินิกจะปิด นอกจากที่จะรอคลินิกเปิดแล้วนะคะ ก็นาชิก็แอบรอ gift voucher นะคะ จากพี่โค้ดในการทำฉีดโบท็อกซ์แบบบุฟเฟ่นะคะ จากพี่โค้ด1คอร์สนะคะ กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ พี่โค้ดสวัสดีค่ะ
ชอบความกลับ
ก็คืออยากกลับไปกระชากหัวตัวเองแรงๆค่ะว่าแบบเฮ้ยเราไม่ต้องแบบซื้อของทุกอย่างที่เราคิดก็ได้เราเก็บตังค์ไว้บ้างก็ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในอนาคตไงคะ
เงินน่ะเก็บไว้บ้างนะครับ
อย่างเช่นเจ้า Nintendo Switch เครื่องนี้ค่ะคือหนูซื้อมาตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดโควิดแล้วหนูให้ดูฝุ่นที่เกาะอยู่ก่อน เห็นไหมคะ
Nintendo Switch นี่ของดีนะถ้าซื้อก่อนโควิดนี่ถือว่าน้องทำถูกแล้วขาดตลาดอยู่ช่วงนึงนะช่วงนี้ล้นแล้วเนาะ
สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือ ไม่ต้องซื้อลิปสติกกับเสื้อผ้าเยอะ
หยุดช้อปปิ้งเยอะแยะ พอพัก
ไม่ต้องรู้สึกว่าเปิดตู้มาแล้วแบบเฮ้ยไม่มีอะไรจะใส่เลยแล้วซื้ออีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าซื้อมาเยอะมากแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยลิปสติกก็ไม่ได้ทาและล่าสุดตู้เสื้อผ้าเพิ่งถล่มไปนะคะแล้วก็ในตู้ที่ทยอยยัดไปจากตู้ถล่มก็คือเพียบน่าจะตามตู้เสริมไปเร็วๆนี้นะคะและนี่ก็ลิปสติกนะคะที่มีทั้งหมดประมาณแบบ
เยอะมากอ่ะ
24-25 แท่งนะคะลิป25 แท่งแต่1ปากเท่านั้นนะคะ1ปากแต่ว่าซื้อเยอะมาก
มึงไม่ต้องซื้อเสื้อผ้าแพงๆเลย เพราะว่าอยู่บ้านมาจะเดือนนึงแล้วตอนเนี้ย
ใส่แต่กางเกงบอล
เดี๋ยวก่อนนี่คือคนที่ประชุมแล้วแก้ผ้านะไม่ต้องใส่เสื้อผ้าแพงๆหรอกแมงโม่นายแก้ผ้าอยู่ปกติ
ชุดที่หล่อที่สุดกางเกงที่หล่อที่สุดก็คือกางเกงบอลตอนเนี้ย จากซื้อเสื้อผ้าแพงๆผมก็จะไปซื้อกางเกงบอลแทนตอนเนี้ย1ตัว2ตัว3ตัว อุ้ยตัวนี้ใส่แล้วด้วยนะ นี่ซื้อมาใหม่อีกนี่4ตัว5ตัวซื้อทำไมเสื้อผ้าแพงๆในเมื่อเราก็อยู่แค่บ้านอยากให้โควิดหายไวๆจังจะได้ออกไปเที่ยวข้างนอกใส่เสื้อผ้าสวยๆบ้างเบื่อแล้วเกงบอลอยากใส่เกงยีน
ไปบอกตัวเองให้ตัวเองเนี่ยพาคนที่เรารักเนี่ยไปเที่ยวมันจะได้มีเวลาเที่ยวไปเที่ยวดู Netflix ไปเที่ยวดูแมวมาเปล่ามาเที่ยวกับเราเปล่า
พาสาวไปเที่ยวอ๋อโอเค ตุลาเนาะ
ดูดิเห็นแมวบนเตียงเราไหม มันดู Netflix ไหม
อันนี้ไม่ได้เที่ยวอันนี้ชวนมาห้องเฉย
ก็คือจะบอกตัวเองว่าให้รีบไปเจอคนที่อยากเจอ
เรื่องนี้เรื่องใหญ่เลยอยากเจอใครนัดเถอะ
ทุกคนเดี๋ยวนี้ไปเจอเดี๋ยวนี้พอมันเจอโรคนี้เข้ามามันก็ทำให้เราแบบไม่กล้าเดินทางหรือแบบด้วยมาตรการต่างๆอะไรเงี้ยมันก็ไปไม่ได้ใช่ไหมคะซึ่งมันก็เลยทำให้แบบเราเสียใจทุกวันนี้ว่าเนาะมันตอนที่มันมีเวลาตอนที่มันยังไปได้ตอนที่มันแบบยังไม่ต้องกังวลอะไรมันน่าจะไปอะไรเงี้ยนัดอะไร ที่อยากจะนัดใครที่อยากจะไปเจอเดี๋ยวนี้เลยนัดเลยไม่ต้องรอแล้ว
อยากจะบอกกับตัวเองว่ากลับบ้านบ่อยๆ
โถโถโถถ้าหลังจากนี้มันดีขึ้นถ้าว่างก็รีบกลับบ้านซะนะน้องนะ
หลายคนเป็นนะหลายคนเป็น
แล้วตอนเนี้ยภูเก็ตก็คือปิดเกาะจ้ะปิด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 แบบไม่ให้เข้าทุกเส้นทางอะทางน้ำทางเรือทางบกนั่งรถอะไรอะก็คือไม่ให้เข้านะจ๊ะจนกว่าจะแบบสถานการณ์ดีขึ้นอะไรเงี้ยมีเงินให้ตายเต็มบัญชีแค่ไหนก็ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับบ้านไม่ได้โว้ย
อย่าอินดี้อย่าอยากย้ายไปอยู่คนเดียวเพราะว่ามันไม่ได้อยู่
อย่าซ่ารีบย้ายไปไหนนะครับ
อยากย้ายมาอยู่เส้น BTS เพราะจะได้ใกล้ออฟฟิศหน่อยก็เลยทำการสรรหาคอนโด ย้ายมาอยู่คนเดียวตอนเดือนมกราสักพักทำไปได้แป๊บหนึ่งพี่โค้ดสั่ง work from home รอบที่2ก็โอเคเรากลับมาทำงานที่ออฟฟิศได้อีกแป๊บหนึ่งก็ทำการแต่รอบ3มาแล้วจ้ะก็คือสั่ง work from home รอบ 300% โมก็เลยตัดสินใจที่จะกลับบ้าน4เดือนแล้วไม่ได้อยู่จ้ะคอนโดไม่ได้อยู่จ้ะแต่ว่าจ่ายตังค์เต็มเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ทำประกันโควิดไว้นะ
ทำประกันโควิดไว้ทุกเจ้าเลย
เพราะมันจำเป็นมากๆอย่าคิดว่าเราไม่ติดเพราะเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่
สิ่งที่อยากบอกตัวเองก่อนมีโควิดก็คือสิ่งนี้เลยครับให้ตัวเองซื้อเก้าอี้ดีๆมาครับเพราะว่าปวดหลังไม่ไหวแล้วครับ
ลงทุนกับเก้าอี้ทำงานซะหน่อยหลังก็ไม่ปวดสบาย
มันไม่ใช่ไม่ดีนะเก้าอี้อีเกียเนี่ยแต่ว่าพอนั่งไปปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้คุณด้วยความที่เราเป็นคนตัวสูงไงแล้วมันก็เลยแบบนั่งหลังไม่ติดพอเอนปุ๊บ ปวดหลังจริงๆมันก็ดีนะแต่ว่ามันไม่เหมาะกับการนั่งนานๆเท่าไหร่
อยากจะบอกว่ารีบเคลียร์ทุกๆคิวเลยแล้วหาเวลาว่างไปเดินป่าซะ
มีเวลาก็รีบหนีเข้าป่าเยอะๆเลยนะครับ
เอาที่สายเดินป่าเหรอ
เพราะว่ากระเป๋าเนี่ยซื้อมาอย่างแพงเลยใช้ไปได้แค่2 ครั้ง ไม่คุ้มเลย
ให้เลื่อนทริปเกาหลีให้ไวขึ้น
อ้าวอันนี้โดนหลายคนเลยสายคิดถึงเกาหลี
เกาหลี
ตั๋วพร้อมพาสปอร์ตกล้องชุดที่จะเอาไปใส่ที่นู่น โค้ทสูทสเวตเตอร์นี่กระเป๋าเดินทางด้วยพร้อมหมดทุกอย่างแล้วไปตักตวงความสุขจากการเดินทางตรงนั้นเอาไว้เยอะๆคิดดูดิเราตื่นมาในอากาศ ไม่ถึง20องศาเดินออกมาหาอะไรกินง่ายๆที่ร้านข้างทางต็อกบกกี
กับออมุกร้อนๆน้ำซุปนัวๆกินไข่ตุ๋นกับซุปกิมจิที่โพชาอีกสักรอบแล้วค่อยกลับที่พักตอนเกือบจะเช้า
เดี๋ยวนะตั้งแต่คนนั้นเป็นคนที่เขาไม่มีสตินะเขาจำได้จริงเหรอเขาไปเกาหลีมา
ไอ้ที่ตั้งใจจะไปขึ้นยอดเขาฟูจิแล้วก็ผัดมาหลายปีมากเลยและปีเนี้ยก็เพิ่งขี้เกียจแล้วก็ไม่ไปอีกละไปซะ
รีบเที่ยวซะนะของพร้อมแล้วขนาดนี้
เพราะถ้าไม่ไปปีนี้ไม่รู้เลยว่ากว่าจะได้ไปอีกครั้งหนึ่งอ่ะข้อเข่าจะเสื่อมหรือยัง
ปิงปองลูกหนูลูกเก็บเงินไว้ให้ดีนะเก็บเงินที่หนูเอาไปช้อปปิ้งเก็บเงินที่หนูเอาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยต่างๆเก็บมันไว้ให้ดีก่อนมันเอาไว้ให้แน่นๆเอาไปใส่หีบไปเลยลูกล็อกไปเลย10ชั้นแล้วก็ไปเตรียมตัวที่จะทำวีซ่าที่แบบไปประเทศอเมริกาก็ได้ไปประเทศไหนก็ได้ไปอยู่ในที่ที่แบบเปิดหูเปิดตามากขึ้นเปิดกว้างมากขึ้นได้รับสิ่งที่เราควรจะได้มากขึ้นใดๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นประสบการณ์ใหม่ๆต่างๆ
โอเค
ถือว่าน้องๆหลายๆคนตอบได้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับแล้วคุณผู้ดูล่ะถ้าสามารถย้อนเวลากลับไปหาตัวเองได้อยากบอกอะไรกับตัวเองพิมพ์มาให้อ่านหน่อยครับ
เราบอกตัวเองยังครับว่าเราอยากทำอะไรถ้าโควิดหายอยากทำอะไรรีบทำนะครับพี่มีเรื่องจะบอกตัวเองล้านเรื่องเลยอะแต่โดยส่วนตัวพี่เป็นคนที่พี่ใช้ชีวิตค่อนข้างเต็มที่ประมาณนึงเพราะนั้นก็ไม่ค่อยมีปัญหาถ้าอยากบอกตัวเองก็คงที่เคยคิดว่าเที่ยวเยอะแล้วไม่พอนะครับ ได้อีกเยอะเลยครับได้อีกเยอะเลยครับ